นอกจากพี่พรเทพ <laughs> น่าจะเคยทำแล้วคนอื่นอาจจะจะยังไม่เคยใช่ไหมครับก็เรื่องของตัวอินเวอร์เตอร์ที่เป็นสำหรับ off grid นะครับแล้วก็ไฟหนึ่งเฟสนะครับแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฟสามเฟสเป็น off grid เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นตัว off grid hybrid inverter ของทาง PSI นะครับแล้วก็เป็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่ใช้กับตัว e hybrid นะครับ นะครับเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จริงๆจะมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับก็จะมีรุ่นแรกๆเลยจะเป็นแผง poly นะครับแผง poly จะเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมรุ่นรุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น mono นะครับแล้วก็ปัจจุบันจะเป็นพัฒนาเป็น mono half cell แล้วซึ่งของทาง PSI เราก็ใช้แผงที่เป็นแผง mono half cell นะครับซึ่งมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับอย่างแผงฝั่งซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นแผงรุ่นเก่านะครับจะสังเกตว่าถ้าเป็น half cell มันจะมีเส้นแบบครึ่งตรงกลางครับจะเป็นรุ่นฝั่งขวาซึ่งหลักการทำงานของมันเนี่ย mono half cell มันจะดีกว่าตรงที่ถ้ามันมีอะไรมาบดบัง นะครับในในส่วนใดส่วนหนึ่งของแผงเนี่ยมันก็จะยังคงทำงานอยู่นะครับมันจะไม่ เขาเรียกอะไรไม่หยุดการทำงานมันจะไม่เหมือนแผงรุ่นเดิมนะครับที่เมื่อมีอะไรมาบดบังบดบังไปเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับ ตัวประสิทธิภาพเนี่ยมันจะสามารถในการรับพลังงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปครับกรณีมีอะไรบดบังเนี่ยมันจะทำงานได้แล้วก็แผงมันจะเล็กลงนะครับมันจะเล็กกว่าแผงรุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็ให้ประสิทธิภาพในการให้ให้กระแสมากขึ้นนะครับ และเรื่องของการผลิตแสงอาทิตย์นะครับการผลิตไฟจากแสงอาทิตย์นะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีค่า loss นะครับเวลาที่เราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยส่วนใหญ่ช่างจะวางเขาเรียกอะไรคำนวณแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้พอดีกับอินเวอร์เตอร์นะครับให้พอดีกับกระแสอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ว่าของทาง PSI เนี่ยเราจะแนะนำว่า แนะนำว่าให้เผื่อเผื่อเผื่อ แผงไว้หน่อยนะครับก็คือเพื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้เป็นชดเชยค่า loss นะครับค่า loss คือตัวแดงข้างล่างนะครับก็คือกว่าที่แผงเนี่ยจะผลิตไฟได้เนี่ยมันจะต้องแสงมันจะผ่านชั้นบรรยากาศต่างๆผ่านฝุ่นผ่านควันต่างๆนะครับเข้ามาทำให้จากแผงห้าร้อยยี่สิบวัตต์อาจจะผลิตไฟได้ไม่ถึงห้าร้อยยี่สิบวัตต์เต็มนะครับอาจจะสูญเสียไปอาจจะเหลือประมาณสี่ร้อยแปดสิบหรือหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นอยู่กับ สภาพภูมิอากาศหรือความร้อนหรือปัจจัยต่างๆปัจจัยความร้อนใต้แผงอะไรเงี้ยมีมีผลทั้งหมดดังนั้นเราควรจะเผื่อไปถ้าเกิดต้องการให้ลูกค้าเราได้เขาเรียกประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะติดตั้งแล้วก็ประหยัดค่าไฟนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการต่อแผงนะครับแบบซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบอนุกรมนะครับอนุกรมเนี่ยก็คือโวลต์จะเพิ่ม นะครับแอมป์จะเท่าเดิมนะครับอย่างตัวอย่างทางฝั่งซ้ายเนี่ยแผงเนี่ยจะมีห้าสิบโวลต์สิบแอมป์นะครับเวลาต่ออนุกรมนะครับก็คือเป็นการต่อแบบเอ่อ off grid ทั่วไปสำหรับบ้านบ้านของของคนทั่วไปนะครับ ก็จะต่อแบบอนุกรมเป็นหลักนะครับก็จะเพิ่มโวลต์นะครับแอมป์ก็จะเท่าเดิมนะครับส่วนการต่อแบบขนานเนี่ยก็จะเป็นการให้แอมป์เพิ่มนะครับเพิ่มกระแสเข้ามานะครับส่วนแบบขวามือเนี่ยจะเป็นการต่อแบบผสมนะครับก็จะนิยมกับพวกภาคเกษตรนะครับก็จะเป็นการต่อผสมคือมีการต่ออนุกรมก่อนแล้วก็เมื่อต่ออนุกรมสองชุดแล้วก็เอามาผสมกันจะเห็นว่าถ้าเป็นฝั่งขวานะครับอ่าอนุกรมท่อนบนนะครับก็จะได้ห้าอ่าหนึ่งร้อยโวลต์แล้วก็สิบแอมป์ถูกไหมครับสองส่วนพอมารวมกันผสมกันก็จะเป็นร้อยโวลต์ยี่สิบแอมป์นะครับก็จะแอมป์ก็จะเพิ่มโวลต์ก็จะเท่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือเป็นการต่อแผงนะครับสำหรับใช้ให้ให้เหมาะสมกับแต่ละประเภทของเอ่ออินเวอร์เตอร์แล้วก็แต่ละประเภทของธุรกิจที่เราไปติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับกรณีที่สมมุติเราต่อแบบผสมนะครับแล้วแผงห้าสิบโวลต์สิบแอมป์นะครับสามแผงแถวบนแถวล่าง นะครับก็จะเห็นว่าห้าสิบบวกห้าสิบนะครับบวกห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์สิบแอมป์นะครับพอมาขนานกันก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ยี่สิบแอมป์ นะครับตรงนี้น่าพี่ๆน่าจะมีความรู้เรื่องกระแสไฟเรื่องสายไฟอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวข้างนอกก็จะมีมีตัวอย่างอุปกรณ์จริงๆนะครับเดี๋ยวลองลองดูแล้วก็สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ อันนี้เป็นสเปควิธีการอ่านสเปคของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้เป็นแผงขนาดหกร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเป็นแผงอ่าตอนนี้เราเคลมอยู่ว่าเราเป็นบริษัทเดียวที่มีแผงขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับก็จะมีแผงหกร้อยแปดสิบวัตต์กับแผงหกร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ
หกร้อยแปดสิบวัตต์นี่สเปคสูงสุดเลยใช่ไหมครับวัตต์สูงสุด
ของสูงสุดของของของที่ PSI นะครับแต่ตอนนี้เราก็เคลมว่าไม่มีใครนำเข้ามาขายอยู่นะครับแล้วตอนนี้คือแผงรุ่นนี้เราจะใช้กับงานโครงการงานโปรเจกต์นะครับ
นี่
นี่ครับด้านนี้เลยครับ เราก็จะเดี๋ยวเราก็จะมีให้ดูนะครับว่าวิธีการดูนะครับจะมี วี พี เอ็ม กับ ไอ พี เอ็ม นะครับเป็นเรื่องของแรงดันแล้วก็กระแสที่ใช้งานสูงสุดนะครับคือค่าตรงนี้ครับ
วี พี เอ็ม สามสิบแปดจุดเก้านะครับ
ครับ สามแปดเก้าแปด
เดี๋ยวนะ วี พี เอ็ม นี่คือโวลต์ใช้งานใช่ไหม
ครับ นี่ครับก็จะมีตัวนี้ครับแรงดันและกระแสที่ใช้งานใช่ครับสูงสุด ตอนนี้แผงหกแปดศูนย์เนี่ยของ PSI อ่ะตอนนี้เราเราหมดหมดแล้วเราก็จะปรับมาเป็นหกเจ็ดศูนย์นะครับ แต่สื่อสื่ออันนี้พอดีทางพี่เล็กทำไว้มันยังมีอยู่มันจริงมันยังไม่หมดหรอกมันมีอยู่จำนวนนึงแต่ว่าจำนวนที่จะขายได้เนี่ยมันจะยังไม่ไม่เพียงพอแล้วนะครับจะต้องเป็นรุ่นหกเจ็ดศูนย์แทนนะครับ
เอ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 ไอข้อมูลตรงปี presentation นี่ ไฟล์ไฟล์นี่มีไหมฮะมี
นี่ครับมีครับเดี๋ยวส่งให้ครับเดี๋ยวส่งให้
ส่งแล้ว
ครับ เดี๋ยวอัปเดตส่งอันนี้ให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ ครับ แล้วก็อันนี้คือวิธีการการวัดค่านะครับแบบซ้ายก็คือเป็นการทำแบบ volt open circuit นะครับก็จะจิ้มไปเลยครับจากตัวคลิกแอมนะครับแต่ถ้าเป็นแบบฝั่งฝั่งขวาเนี่ยเขาเรียกว่าแบบแบบช็อตภาษาพวกเราเรียกแบบช็ นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ก็คือมันจะทำให้เกิดแผงชำรุดเสียหายได้นะครับ แต่ถ้าเราทำก็อย่างที่เตือนไปเลยครับ ไม่ควรเกินสองนาทีหรือจริงไม่ไม่ควรทำไม่แนะนำให้ทำนะครับ ในการยกผ้า นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากอยากลองในชั้นชั้นบนก็ลองได้นะครับ อุปกรณ์มีมีพร้อมทุกอย่างนะครับ ช่วงพักเบรกหรืออะไรเงี้ยสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ทีมงานขึ้นไปขอทดลองได้นะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันที่ทาง PSI เรามีจำหน่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ ห้า รุ่นนะครับ จะประกอบไปด้วยรุ่น สามแปดศูนย์ นะครับ สี่ยี่สิบ สี่สองศูนย์ สี่สี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ หกเจ็ดศูนย์ นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นแผงเดียวเนี่ยมีตอนนี้เรามีขายทั้งแบบปลีกแล้วก็แบบส่งด้วยนะครับ ถ้าแบบส่งก็จะเป็นราคาพิเศษนะครับ ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ทางศูนย์ได้นะครับ
ตอนนี้หนึ่งจุดหกเคที่ใช้ แผงตัวไหน
ถ้าในเซ็ตมันจะมีได้ทั้ง ห้าสองศูนย์ แล้วก็ สี่สี่ศูนย์ ครับ พวกที่ไม่ได้ขึ้นนะครับ บางอย่าง ห้าสองศูนย์ ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้นำเข้าแล้ว แต่จำนวนยังพอมีขายได้อยู่ครับ ใช่ครับก็อาจจะติดต่อต้องติดต่อกับทางศูนย์อีกทีนึงครับ เพราะว่าจำนวนยังพอมีได้อยู่ เพราะตอนนี้แผงมันจะมีหลักๆ เราจะนำเข้ามาอยู่ ห้า รุ่นตามนี้ อันนี้คือเป็นขนาดแล้วก็เป็นแรงดันของแผงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมส่งส่งให้พี่พรเทพเป็นหลักนะแล้วเดี๋ยวให้พี่พรเทพกระจายกระจายให้พี่ๆนะครับ ตัว present นะครับ จะได้สามารถเอาไปดูข้อมูลได้
เซลล์เซลล์นานนานเท่าไหร่
สามสิบสามโมง
โอ้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอย่าไปจดเลยครับตรงนี้เดี๋ยวเอาตารางอย่างเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสเปคของแผงนะครับ เป็นเป็นความกว้างความสูงนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหนัก ของแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะเห็นอย่าง หกเจ็ดศูนย์เนี่ยก็แผงหนึ่งจะสูงประมาณสองเมตรกว่านะครับ
เมตรสามสิบ กว้างเมตรสามสิบ
กว้างเมตรสามสิบใช่ครับ สูงสองเมตร ประมาณสองเมตรสี่สิบ ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ทำไมเราต้องมารู้รู้จักเรื่องแผงว่าแผง PSI มีอะไรบ้าง เพราะว่าแผงของเราแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีเรื่องของที่เป็น low current medium current แล้วก็เป็น high current มันจะต้องจัดให้เหมาะสมกับอุปกรณ์นะครับ อันนี้ผมพูดถึงเฉพาะอุปกรณ์ของทาง PSI เป็นหลักก่อนเนาะ อย่างถ้าเป็นภาคเกษตรนะครับ แล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นเก่าอย่างที่พี่ประเทศบอกเมื่อกี้รุ่น หนึ่งจุดหก เค นะครับ ก็ต้องใช้แผงไม่เกิน ห้าสองศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันไอตัวอินเวอร์เตอร์รุ่นเดิมมันจะรองรับเฉพาะแผงที่เป็น low current นะครับ ก็คือให้กระแสที่ต่ำนะครับ ดังนั้นมันก็จะเหมาะกับอุปกรณ์ดังนี้ แต่ถ้าเป็นแผงรุ่น ห้าสี่ศูนย์ เนี่ย มันจะสามารถ ขึ้นไปใช้กับอินเวอร์เตอร์รุ่นใหญ่ได้ แต่จะถอยลงมาไม่ได้นะครับ ภาพนี้จะชัดเจนเลย แผงที่เป็น High Current Medium Current จะถอยลงมาไม่ได้ แต่แผงที่เป็น Low Current จะดันขึ้นไปได้นะครับ ดันขึ้นไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยสำหรับรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะรองรับกระแสที่สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแผงที่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการให้กระแสมันก็จะสามารถลองใช้กันได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของไฟ ดี ซี กับไฟ เอ ซี นะครับผมว่าในนี้น่าจะรู้ดีกว่าผมเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆผมหลักๆเนี่ยผมจะดูในส่วนของฝ่ายขายนะครับก็จะคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่าไฟไฟ ดี ซี เนี่ยก็มันจะมาจากแบตเตอรี่กับจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับก็คือเป็นไฟที่ไม่สามารถใช้ได้ในบ้านนะครับต้องผ่านตัวอินเวอร์เตอร์มาแปลงเป็นไฟ เอ ซี ก่อนนะครับเป็นกระแสตรงนะครับ อ่าส่วนกระแสสลับหรือ เอ ซี เนี่ยก็จะมีมีหนึ่งเฟสกับสามเฟสดังนั้นอินเวอร์เตอร์ของ PSI ก็เลยต้องแบ่งเป็นหนึ่งเฟสกับสามเฟสเพื่อมารองรับการใช้งานนะครับของของบ้านลูกค้านะครับ อ่านี่ตัวอย่างของไฟหนึ่งเฟสกับไฟสองเฟส ได้ตัวอย่างไฟหนึ่งเฟสกับไฟสามเฟสนะครับ ไฟหนึ่งเฟสก็จะมีสองเส้นนะครับมีลายกับ neutral แล้วก็ส่วนสามเฟสก็จะมีสี่ สี่เส้นนะครับมีสามลายแล้วก็มีหนึ่ง neutral นะครับตามภาพเลย
อันหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องของการใช้ clamp meter นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้ให้ทดลองทำจริงด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการวัดแรงดัน เอ ซี นะครับเขาจะมีอุปกรณ์ให้แล้วก็ลองทำได้มีที่บางหลายคนไปรีวิวแล้วนะครับไปสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวลองลองทำจริงๆเลยก็ได้นะครับน่าจะเห็นภาพชัดกว่านะครับอันนี้คือวิธีการวัดแรงดันไฟ เอ ซี นะครับก็ให้จิ้มไปตรงตรงเบรกเกอร์ได้เลยนะครับที่เขาเอาสายมาเสียบไว้นะครับแล้วก็อ่าตรงนี้จะเป็นแรงดัน เอ ซี นะครับจะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับนี่เขาน่าจะทำสื่อมาผิดนิดนึงนะครับ เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการวัดกระแส ดี ซี นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของกระแส เอ ซี นะครับก็ต้องคล้องไปที่สาย L นะครับ เดี๋ยวลองทำจริงได้ทั้งหมดเลยครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ทำก็คือทำจากด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ถ่ายภาพมาให้ดูนะครับ อ่ะของ Inverter on grid หนึ่งเฟสนะครับเดี๋ยวให้โอ๊ตมาช่วยเสริมบรรยายตรงนี้ก็ได้เพราะว่าน้องก็จะเคยไปติดตั้งมาแล้วหลายที่นะครับเดี๋ยวให้น้องลองเสริมตรงนี้ให้ครับ
พูดสองบาท แบบว่า ถ้าเปิดตู้เย็นพัดลมมันก็ช่วยลดสองอย่างนะแต่ถ้ามันช่วยลดสองก็จะไป
แต่ถ้าแต่ถ้าเราใช้ไม่พอแต่ถ้าเราใช้เหลือ เพราะว่าเสียบไฟในบ้านเนี่ย เพราะว่าเสียบไฟบ้าน
สี่สปริง
แล้วก็เนี่ยติดแผงสี่ร้อย ตู้จริงทำเลยก็ เอาไฟฟ้ามาช่วย ถ้ามันพอก็ตู้
ตอรี่ ก้อนเท่าไหร่วะ ไม่รู้ กล่องนะครับสองโวลต์ ร้อยแอมป์ แผ่นเดียวเองเหรอวะ กราว มีรอยแล้ว มีรอยจิกด้วย
อ๋อคือเราแยกใช่ป่ะหรือยังไง
ใช่ใช่ใช่
แยกไว้
คุณก็ไล่ลายไปแค่เส้นเดียวพอ
ใช่ ตอนก็เข้า นิวตันก็ต้องเข้าบาร์นิวตันไปเลย
จากหม้อนี่มานี่
แล้วนิวตันมันจะวนมาเข้ามานี่
กันย้อน กันย้อนก็อยู่ในตู้
เออเดี๋ยว